สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่านะครับ Facebook หนุ่มเบาๆนะครับวันนี้มารีวิวโรดิโอปีเก้าหกครับตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายของ tfr โรดิโอ โฟร์ Win นะครับตัวนี้ โฟร์ Win ใช้ปกติครับเมื่อวันฝนตกลองแล้วฮะที่ลื่นๆนะฮะ เพจอยู่ครบครับหน้าตาเดิมๆเนี่ยไม่เคยแกะครับผมหน้าเดิมเลยไม่เคยแกะ หน้าเดิมหลังเดิมครับคันนี้ สีเดิมๆบางๆเลยฮะนะฮะ มีด้านนะฮะด้านสวยนะฮะเนี่ย เดิมๆบางๆครับผมสีแท้ครับ นะฮะโป้งๆเลยทั้งคัน อ่ะ เพราะจัดครับ ฮะ ยางเต็มทุกเส้นนะครับแม็กแท้นะครับตัวนี้ แม็กสิบห้าแท้ครับยางหลังนี่มิชลินครับผม ฮะ มีปีกนกปรับองศาด้วยนะครับรถคันนี้ ปีกนกปรับองศาฟรีล็อกออโต้ครับไม่ต้องลงบิดครับผม เวลาวิ่งโฟจะไม่ทำงานครับฟรีล็อกออโต้ นะฮะเดิมๆบางๆครับเข้าไร่เข้าสวนครับ มีหางลากเรือด้วยนะครับหางลากเรือหางลากเทรลเลอร์ นะ ยางสวยๆครับ สีแบบนี้ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะมันเดิมบางครับ นะฮะ ไม่มีหมกเม็ดครับผม เครื่องดีครับผมรับประกันเลย เครื่องดีก็สีสวยครับกระสีแห้งๆสติกเกอร์เพจอะไรอยู่ทุกจุดนะครับ รถขับดีครับผมไม่มีสายนะฮะสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ ไม้สามแสนครับผม นะฮะ ฝ้าสวยนะครับเดี๋ยวลองติดเครื่องกันนะครับ นะฮะเครื่องฟิตตัสติดง่ายนะครับผม เกียร์โฟร์ใช้ได้ปกตินะครับเนี่ยฮะ นี่ four low นะฮะ four low four low ออกตัวอืดเลยครับ นะ four low ออกตัวแบบไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะ นะ four ใช้ได้ปกติครับผม รถขับดีครับเข้าไร่เข้าสวนสบายครับ ฮะเสียงเครื่องนิ่งๆครับ ฮะ ไอมีนิดๆนะครับตามอายุการใช้งานแต่รับประกันแน่นอนเครื่องดีครับผม คันนี้เจ้าของวันผมไปเอาขับมาจาก ยโสธรครับ มาเปลี่ยนรถกับลูกชายที่สมุทรปราการครับผม นะ เครื่องดีนะไม่มีดันนะครับ ผมขี่มาเมื่อวานความร้อนไม่ถึงครึ่งครับผม นิ่งๆ รถเหยียบได้เป็นร้อยครับผม อ่า ยังไงสนใจติดต่อได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ